สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ เราก็เข้ามาข้างในอุทยานแล้วนะครับ ก็มีค่าเข้า 20 บาทเนาะ แล้วก็มีค่ายานพาหนะอีก 30 บาทนะครับ จากที่จอดรถมาเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดชมวิวจุดแรกนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวข้างบนกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนแล้วนะครับ ชมวิวกันสักครู่หนึ่งครับผม โดยข้างหลังเราเนี่ยเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะ ไปกันต่อดีกว่าครับ ข้างหลังเรานะครับก็เป็นหินหัวใจนะ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำแล้วก็ลมเนี่ยแหละครับ ก็กลายเป็นรูปหัวใจ จากจุดชมวิวเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ข้างหลังเราร้านค้าสวัสดิการครับ ใครอยากซื้อน้ำซื้อกาแฟอะไรก็เชิญได้ครับผม ไป เราไปกันต่อดีกว่าครับขึ้นสกายวอล์กเนี่ยก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีก 60 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรถมารับเรานะ นี่ แล้วก็บัตร แล้วก็แลกรองเท้ามานะครับ เพื่อขึ้นไปข้างบนเนาะ ไป เดี๋ยวเรารอกันสักครู่ก่อนดีกว่าครับผมระหว่างที่เรารอรถจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราให้เขาประทับตาให้เราก่อนดีกว่า จากที่พี่เขาอธิบายเมื่อกี้นี้เนาะก็ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราจะไปเที่ยวที่อื่นอ่ะ มันก็มีอีกนะครับในอุทยาน ภูเก้าภูพานคำนะก็จะมีอีกจุดหนึ่ง คือเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะครับก็อธิบายประวัติต่างๆของที่นี่เนาะ ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขึ้นสกายวอล์กกันก่อนดีกว่า เมื่อกี้ก็รถไปแล้วคันหนึ่งเราก็ต้องรออีกคันหนึ่ง โอเคไม่เป็นไรโอเคตอนนี้ก็ รอรถกันอีกคันหนึ่งดีกว่า ไปครับ แล้วก็ขึ้นมาที่บนรถแล้วนะครับก็ โชว์บัตรให้เขาดูนิดนึงเนาะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นคนแรกเลย รอสมาชิกร่วมทางกันก่อนสักครู่หนึ่งครับก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ไปกันครับ ก็เดี๋ยวเราต้องใส่รองเท้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเนาะ โอเคครับใส่รองเท้าเรียบร้อยไปเดินขึ้นกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ สุดทางแล้วนะไม่ได้ไกลมากนะครับเดินออกมาประมาณแค่30 เมตรเอง ส่วนพื้นล่างก็ ผมว่าไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ
มันคือโยกโยกว่ะ เอ้ยว่า
ข้างหลังเรานะครับผมว่าจุดนี้ก็สวยพอสมควรเลย แต่ใครจะมาที่นี่นะไม่ต้องตกใจเรื่องแต่นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย ข้างหลังเราเนี่ยเป็นทางโค้งพอดี แล้วก็ ซ้ายมือเราเนี่ยมีศาลอยู่ นะครับ ก็เป็นศาลปู่หลุบนะครับ ก็ตามธรรมเนียมครับของคนไทยเนาะก็จะมีบีบแตรอะไรประมาณนี้ครับ ตรงเนี้ยเป็นทางโค้งให้รถที่สวนมาให้ระวังให้อยู่ในเส้นเนาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการสักการะศาลด้วยทำให้ปลอดภัยดีครับ ใครมาตรงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะ ก็อย่าขับเร็วเลย มันเกิดอุบัติเหตุมันไม่คุ้มกันเนาะ ตรงนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ สะพานยื่นออกไปก็ประมาณสัก 25 เมตร เดินวนรอบหนึ่งก็ประมาณสัก 50 เมตร ระดับความน่ากลัวผมว่าสำหรับผมนะ เฉยๆ ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรา ไปหาที่เที่ยวอื่นกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราไปเดินจุดอื่นกันต่อดีกว่าครับผม ไหนๆเราก็มาถึงแล้วครับ ไปสักการะกันดีกว่าครับผม สำหรับตรงนี้นะครับ ที่ทำการอุทยานเนี่ย มีประมาณเท่านี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าแล้วก็ รองเท้าที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเอากลับบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องคืน 60 บาท ได้ไปเที่ยว <laughs> ได้รองเท้า แต่รองเท้าเอาไปทำอะไรต่อ เดินเล่นในบ้านแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองขับไปอีกจุดหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับ ไปกันดีกว่าครับผม เมื่อกี้ก็มีไม้กั้นอยู่นะพี่เขาเปิดให้ละเราก็ขับรถไปได้เลยนะพี่เขาบอกว่าลงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะแต่ก็มีไม้กั้นเหมือนกันโอเค ไม่ต้องมีเสียค่าเข้าอะไรเพิ่มเติมนะ เพียงแค่เราก็ต้องลงไปรายงานตัวนิดนึง ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ คือผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้เลี้ยวตรงไหนเลยนะตอนนี้เราก็อยู่ตรงแหล่งรอยตีนไดโนเสาร์ภูพานเก้านะครับ ซึ่ง มันอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วก็ไม่มีที่จอดรถให้ด้วยนะครับ จริงๆอ่ะผมขับเลยไปแล้วแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะครับ ข้างในเนี่ย GPS ใช้ไม่ได้ละ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงต่อนะ แล้วทางเดินที่จะไปดูรอย ตีนไดโนเสาร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนว่า ป้ายต่างๆนะครับว่า มีที่ไหนบ้างที่เกิดเป็นรอยตีนไดโนเสาร์เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีหลายที่เลยขอนแก่น ปราจีนมี กาฬสินธุ์อะไรพวกนี้ครับ ก็มีหลายที่อยู่นะ นี่อันนี้ จะเป็นอันที่5นะครับ รอยตีนไดโนเสาร์ภูเก้าหนองบัว ปัญหาคืออยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนไม่มีป้ายบอกด้วย มีไหมตรงนี้ ไม่น่าจะมีนะ ปัญหาคือแล้วเราจะไปยังไงกันต่อครับผม เอาไงดี GPS ก็ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ฝั่งตรงข้ามนี่น่าเดินมากเลยนะ เนี่ย แต่ถ้าเดินไปก็ไม่มีป้ายบอกอยู่ดีครับ เอาไงดีครับผม รถก็จอดอยู่กลางถนนเนี่ยแหละครับชิดซ้ายที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ไม่มีที่จอดรถให้ด้วย เอาไงขี่ย้อนกลับหรือว่าจะไปต่อ เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปตรงสามแยกก่อนละกัน โอเคไปกันต่อดีกว่าครับผม เมื่อกี้เราก็เลี้ยว ซ้ายมานะครับ ตอนหลังเนี่ยเราต้องอ่านป้ายแล้วเพราะว่าสัญญาณ GPS มัน ไม่มีแล้วนะครับสัญญาณเน็ตมันไม่มีตอนนี้เราอยู่หน้าวัดพระพุทธบาทภูเก้าแล้ว แล้วก็เนี่ย มีป้ายบอก จุดชมวิวหอสวรรค์อีกครึ่งกิโล จุดชมวิวผาหินมะลึกคึกคักอีก5กิโลเนาะ แล้วก็ วัดทับไฮอีก 2.46 กิโลแต่ปัญหาตอนนี้ครับผมคือ เขาปิด 4 โมงเย็น ซึ่งตอนนี้ก็เกินมาละเกินมาประมาณครึ่งชั่วโมง ประตูปิดไปฝั่งหนึ่ง เอาไงดี ย้อนกลับ ดูจากตรงนี้นะครับ เส้นทางข้างในเนี่ย ปูนหมดลงแค่ข้างหน้าเนี่ยครับต่อไปก็จะเป็นดินแดงละ เอาไงดีครับตรงนี้ก็ไม่มีคนไม่มีเบอร์ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่เข้าดีกว่าไหมเพราะว่ามันก็เกินเวลาละแล้วก็ อาจจะไปรบกวนเขาได้นะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับแล้วก็ออกไปทางซ้าย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกไหมนะ ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงวัดป่าถ้ำหามตั้งแล้วนะครับ ก็ จริงๆอ่ะมีหินหามตั้งอยู่บนนี้ แต่ตอนนี้มันเย็นแล้วแล้วก็เงียบมากนะครับก็ ผมยังไม่เห็นพระเลยนะยังไม่เห็นใครเลย มีหมารอต้อนรับผมเนี่ยอีก3ตัว ผมว่าผมจะไม่ลงอ่ะ แล้วก็จุดนี้นะครับ บอกเลยว่า ทาง ค่อนข้างแย่ครับรถเก๋งเนี่ยไม่เหมาะอย่างแรงเลย รถกระบะก็ต้องใจถึงหน่อยขับเข้ามาเนี่ยดันมาเรื่อยๆเลยมันถูกทางแล้วล่ะแต่ว่า มันก็จะเป็นทางแบบว่า ถ้าถอดใจก็มาไม่ถึงวัดนี้นะครับ ถ้าเจอหลวงพ่อหลวงพี่อะไรเนี่ยผมก็อยากจะไปดูนะ แต่ตอนนี้คือผมไม่เจอใครเลยนะผมจอดตรงเนี้ยประมาณ5นาทีละ มาก็ยากนะ แต่ว่า ผมก็กลัวหมาด้วยแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเดินไปทางไหนนะมันไม่มีป้ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็เอาไงดี ผมว่าเดี๋ยวผมกลับดีกว่า เราก็มาถึงด่านตรวจตากไฮแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเป็นอ่างเก็บน้ำนะ เป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่เขาบอกตั้งแต่ต้นนั่นแหละครับ ผมว่าบรรยากาศตรงเนี้ยสวยมากเลย ระหว่างทางมาก็สวยอยู่ ผมว่าสวยที่สุดตั้งแต่วิ่งเส้นนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมเดินพามาชมอ่างเก็บน้ำ ก็สำหรับที่นี่นะครับ ถนนเส้นหลักดีมากนะครับ แต่ว่าเวลาจะไปเที่ยวเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจะอยู่ในวัดซะเป็นส่วนใหญ่นะ วิ่งเข้าไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นลูกรังและ หินหับตั้งเนี่ยครับ ที่ผมไม่ได้เข้าไปนะ รถเล็กไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอนครับ น่าจะติดใต้ท้อง ทางค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับ ลูกรังตรงนั้น ส่วนอีกจุดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะไปได้ก็คือตรงวัดแรกที่ผมเลี้ยวเข้าไปแล้วก็มันปิดนะครับ ตรงนั้นน่าจะมีจุดท่องเที่ยวประมาณ 3 จุดนะครับ เส้นนี้ก็ไม่ค่อยน่ามาเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะมาขับรถเล่นเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยสวยที่สุดละ อ่างเก็บน้ำเนี่ยตรงเนี้ย ที่นี่ก็มีประมาณเท่านี้ครับ กับอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ